สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวการใช้งาน Android TV Box นะฮะ อันนี้เป็น Android TV Box รุ่น X4 นะครับ ของ e c e l o n Group นะฮะ อันนี้อย่างแรกที่เราหลังจากที่เราได้เครื่องมาแล้วก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ เสียบแบตเตอรี่เอ่อเสียบอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับทีวีที่บ้านนะครับ จากนั้นก็มาที่ Setting นะครับ เราจะเซต Wi-Fi กันก่อน ก็คือให้ Android TV Box ต่อเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ แล้วก็คลิกที่เปิดนะฮะ ตัว Android จะสแกนหา Wi-Fi เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการที่จะ Connect นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ในนี้ผมเลือกตัวนี้ แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดเชื่อมต่อนะครับ ในที่นี้ผมเลือกผมเชื่อมต่อไว้แล้ว ก็คือตัว Home Happiness หนึ่ง นะฮะ หลังจากนั้น เรามาดูที่แอปพลิเคชันกันนะครับ อันนี้คือ ติดตั้งเสร็จแล้ว Wi-Fi ต่อเรียบร้อย นะครับ แอปพลิเคชันที่แนะนำนะครับ อย่างแรกก็คือ YouTube นะฮะ ก็ลองเข้ามาคลิกเข้ามาแล้วก็ลอง search หนังหรือว่า รายการที่เราต้องการ อันนี้ผมเลือก เอช ดี Video นะครับ ก็จะมีขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย นะฮะ เดี๋ยวลองดูสักอันหนึ่งนะฮะ ดูความคมชัดของภาพ Full เอช ดี ของเรา ที่ออกมาจาก Android ที วี Box นะฮะ
Our planet, Earth. You may think you know it well, but a startling new picture is emerging of a world shaped by forces more dynamic and intertwined
นี่ครับ นี่เป็นตัวอย่าง ของภาพที่มาจาก YouTube นะครับ ที่ เป็นเอช ดี Full เอช ดี
than we ever imagined,
นะฮะ โอเค
raising possibilities
แอป YouTube ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
that defy common sense.
คิดว่าน่าจะคงใช้เป็นกันทุกคน
How can sandstorms in the Sahara Desert
นะฮะ ต่อไปแล้วก็กลับมาที่คลิกที่ปุ่ม Home นะครับ แล้วก็มาที่แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันต่อไปที่จะแนะนำก็คือแอปพลิเคชันเกี่ยวกับดูทีวีซีรีส์เกาหลี หรือไม่ก็ละครย้อนหลังนะฮะ ก็คือแอปพลิเคชัน ที วี Thailand นะฮะ คลิกเข้าไป ก็ปิดแบนเนอร์ไปก่อน นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีรายการทีวีเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างซีรีส์ที่กำลัง ที่คนชอบดูก็คือซีรีส์เกาหลีนะครับ คลิกเข้าไปดูนะฮะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มีทั้ง H Full เอช ดี มีทั้ง ภาพธรรมดานะครับ ถ้าเป็นภาพธรรมดาก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คืออยู่ที่ไฟล์ของ คนที่อัปโหลดขึ้นมาให้เราดูนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างซีรีส์เกาหลีสักเรื่องนะฮะ เราลองดูสักเรื่องหนึ่ง อันนี้ King Family นะครับ ลองเข้าไปดูสักเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะดู part ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ ก็เลือก เอ็ม เอ็กซ์ Player เปิดนะครับ เฉพาะครั้งนี้
ที่บ้านก็เยอะ ถ้ากินอะไรก็จะนั่งรวมกัน แล้วก็กินด้วยกัน แล้วคุณแม่ก็ชอบพูดว่า นี่สงครามเกาหลีมันยังไม่จบหรอกนะเอ้ยซิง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 ด้วย
เนี่ยฮะก็จะมีซีรีส์ให้ดูค่อนข้างหลากหลายนะครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างซีรีส์เกาหลีนะฮะ
<laughs> ตอนนั้นอ่ะมันต้องสนุกมากแ
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูแอปอื่นๆกันต่อนะครับ ก็ไปที่ Home นะฮะเหมือนเดิม แอปพลิเคชัน เมื่อกี้เป็นแอปพลิเคชันดูทีวีย้อนหลังไปแล้ว YouTube ไปแล้ว ต่อไปเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ทีวีออนไลน์นี่ใช้สำหรับดูทีวีสดๆนะฮะ เป็นช่องทั่วไป สามห้าเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยฟรีทีวี คลิกที่ฟรีทีวีก็จะมี สามเจ็ดเก้า อะไรพวกนี้ฮะ ลองยกตัวอย่างแล้วลองเข้ามาดูช่องสามกัน ก็จะมี เป็น ลักษณะก็คือหนัง รายการทีวีปกตินะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการดู ทีวีออนไลน์สดๆนะครับ ถ้าเราต้องการดูแอปพลิเคชันอื่นๆ หรือว่าเราต้องการโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ เราก็มาที่ Play Store นะครับ ตรงนี้ เราก็ไปเลือกที่ Search ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกชื่อแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะฮะ อย่างเช่นแอปพลิเคชัน ตัวอย่างที่ผมลองโหลดมานะฮะ ก็คือพวกแอปพลิเคชันที่ใช้เล่นพวกไฟล์หนังต่างๆ เช่นชื่อ เอ็ม เอ็กซ์ Player นะฮะ ถ้าผม search ในนี้มันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เราก็เลือก ตัวที่เราต้องการแล้วก็ติดตั้ง อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เลย ไม่ต้องติดตั้งซ้ำอีกนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งาน Android TV Box อย่างง่ายนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการ รายละเอียดหรือว่าต้องการรู้ว่าเราจะเซตหน้าตา ยู ไอ ให้มัน ดูดีกว่านี้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาแบบสีเขียวๆอย่างเงี้ยอาจจะดูใช้งานแบบว่าไม่ค่อยสวยงาม เราจะเซต wallpaper แล้วก็เราจะเซตธีมใหม่ให้ดูน่าใช้งานมากขึ้นนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะ ครับ ลำดับตอนต่อไปนะฮะที่เกี่ยวกับรีวิวการใช้งาน Android TV Box เราจะมาเปลี่ยนธีมกันนะฮะ ก็เดี๋ยวไปที่ Play Store นะครับ ก็เลือก แอป Smart Launcher นะฮะ ก็จะมีแอปให้เลือกเยอะแยะเลย ก็เลือกแอปตัวนี้ นะครับ แล้วก็ติดตั้ง ก็ยอมรับนะครับ รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเปิดแอปนี้ขึ้นมา นะฮะ ก็กลับมาหน้าแรก จะกลายเป็น หน้าแบบนี้นะฮะ ก็ หน้าตาดูดีขึ้นนะครับ ก็จะมีพวก ไอคอนอะไรให้เราใช้งาน ไปหาเมนูก็จะมีเมนูหน้าตาดูดีขึ้น นะครับ ก็คือพวกแอปพวกอะไรเงี้ย ก็จะดูหน้าตา น่าจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ครับ จะแบ่งแยกแอปเป็นหมวดหมู่มากขึ้น นะครับ โอเค ก็หลังจากนั้น คือเรามีแอปแล้ว ทีเนี้ย เราก็ ไปหา background กัน นะครับ ก็คือไปที่ Play Store เหมือนเดิมนะฮะ Play Store อยู่ไหน Play Store อยู่ในนี้ คลิก Play Store นะครับ แล้วก็ Search หา เอช ดี Wallpaper เพื่อที่จะมาใส่ในแอปของเรานะครับ โอเค ก็จะมี wallpaper ให้เราเลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ผมลองเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็เลือกตัว ตัวนี้มาหนึ่งตัว ก็ติดตั้งเข้าไป สรุปว่าการใช้งานในการเปลี่ยนธีม เปลี่ยนพวกหน้าตา Android ของเราให้ดูดีก็คือ ก็ใช้ สอง แอปนะครับ แอปหนึ่งก็คือ Smart Launcher นะฮะ อีกแอปหนึ่งก็คือ เอช ดี Wallpaper นะครับ เอามาช่วยกัน นะฮะ แล้วก็ไปที่ Home ตอนนี้น่าจะโอเคแล้ว นะครับ ก็มาดูแอปกัน มีอะไรบ้าง เอช ดี Wallpaper อยู่ไหน ไม่มี อ่ะ อยู่ตรงนี้ ตึ้ง เลือก โอเค ก็ลอง ผมจะลองเลือก สัก ตัวอย่างสักหนึ่งรูปแล้วกันนะครับ เป็นตัวนี้ อ่ะ เลือกเสร็จ อ่า ก็จะมีบอกว่า เซตเป็น wallpaper เซตเป็น contact หรือว่า เซตเป็น favorite หรือว่า save ผมก็จะเซตเป็น wallpaper นะฮะ รอแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้เราได้ wallpaper ใหม่ละ หน้าตานะครับ ถ้าเกิดเราจะกำหนดให้เป็นหน้าแรกของเราตลอด เราก็ใช้ Smart Launcher แล้วก็ทุกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ผมเฉพาะครั้งนี้ก่อน เนี่ยฮะ เราก็จะได้หน้าตา wallpaper สวยๆ แล้วก็ ไอคอนที่เราสามารถคลิกเข้าไปดูว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง นะฮะ อันนี้ก็เป็นอัลบั้ม อันนี้เป็น กล้องเป็นอีเมลเป็นเพลงอย่างเงี้ย หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ คิดว่าการปรับเปลี่ยนธีมนี้น่าจะ ช่วยให้เราใช้งาน Android TV Box ได้ง่ายขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็เข้าไปชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Android TV Box Thailand ดอท คอม นะครับ ก็เราจะมีจัดทำเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้งานแล้วก็ ทิปต่างๆเกี่ยวกับ Android TV Box นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับ หรือจะสอบถามเราได้จากเบอร์โทรที่โชว์ในเว็บไซต์นะฮะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ